ผ้ายันต์หลวงปู่หล้าวัดบ้านตึง ออก ออกวัดร้องวัวแดง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ผ้ายันต์มีขนาด สิบสอง นิ้วคูณ สิบสอง นิ้ว ครับสวยงามมากผ้ายันต์ผืนนี้ ลักษณะผ้ายันต์นะครับ มีองค์พญานาค นะครับ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัว นะครับอย่าขอนับใหม่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับมีเจ็ดตัวนะครับ นะครับ นะมีเจ็ดตนนะครับขอเรียกเรียกเรียกเป็นตนนะครับ มีเจ็ดตน มีท่านเทวดา นะครับ ถือธงพิชัยสงคราม นะครับ น่าจะเป็นธงนะครับเป็นธงยอดธงนะพิชัยสงครามออก นะครับออกรบก็ต้องชนะแน่นอน นะมีหนึ่งองค์ นะครับ ครับแล้วก็เป็นที่พัดโบก ครับเป็นที่พัดโบกถือธงนะครับเป็นอ่า เป็นล่มนะครับ ครับลักษณะผ้ายันสวยงามลักษณะ นะครับลายยัน ครับ ยันเป็นอักขระของล้านนา นะครับ หลวงปู่หลวงปู่หล้าตาทิพย์วัดบ้านตึง นะครับอันนี้เป็นพระพุทธนะนะครับพระพุทธมีทั้งหมด แปดองค์นะครับพระพุทธ แล้วก็มี ยักษ์ นะครับ ยักษ์ ไม่ทราบว่าเป็นปู่ท้าวเวสหรือเปล่า นะครับ และในนี้ตรงกลางก็เป็นลักษณะ นะครับมีพระทั้งหมดห้าองค์ นะครับพระพุทธพระพุทธนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าองค์ นะครับท่านนั่งอยู่ใน นะครับ น่าจะเป็น ศาลานะครับน่าจะต้องเรียกว่าเป็นศาลานะ นะครับท่านนั่งอยู่ในศาลา พยัญนี้มีลักษณะเข้มขลัง นะครับแล้วก็สัตว์แห่งเทพสวรรค์ นะครับมีสาม สามตน นะครับหนึ่ง สอง สามเป็นสิงห์ นะครับเป็นสิงห์นะครับ สัตว์แห่งเทพสวรรค์เป็นสิงห์ลักษณะ นะครับล้านนาสวยงามมาก นะครับพยัญนี้มีความเข้มขลัง อำนาจบารมีวาสนาครบถ้วนบริบูรณ์ เทพเทวดาชั้นฟ้าเมตตามหานิยมอำนาจบารมีวาสนา พระพุทธเมตตาปกปักคุ้มครองรักษา ครับครบถ้วนบริบูรณ์มาก นะครับพยัญหลวงปู่หล้าตาทิพย์วัดบ้านตึง ครับ ลองลองหานะครับลองหามาพบติดตัวไว้ได้นะครับราคายังย่อมเยาวมาก นะครับน่าจะเป็นเพียงแค่หลักร้อย นะครับลองหามาดูนะครับ ผ้ายันต์หลวงปู่หล้าวัดบ้านตึง ลองลองดูขนาด นะครับ ขนาดหนึ่งนิ้วอ่าหนึ่งฟุต คูณอ่าสิบสองนิ้วคูณสิบสองนิ้ว นะผ้ายันต์ ผ้ายันเก่าเก็บปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับก็ประมาณสามสิบกว่าปีนะครับก็ถือว่าเก่านะครับ นะครับมีเทวดาชั้นฟ้า นะครับเชื่อว่าสามารถขอพรจากเทวดาให้ท่านมาช่วยได้ ก็มีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายนะครับที่เขาเชื่อว่าสามารถเรียกผีเป็นมิตรกับผีให้ผีมาช่วยแต่ทีนี้ถ้าเราเป็นมิตรกับเทวดาเทวดาท่านมีฤทธิ์สูงมากแปลงกายเป็นนะครับ นะเป็นสิงห์ก็ได้นะเป็นพญานาคก็ได้แปลงเป็นคนก็ได้ นะเพราะฉะนั้นเชื่อในตามตำราบอกได้เลยว่าผู้ใด มีองค์เทพเทวดา ก็จะโดนบันดาลทรัพย์สินเงินทองให้ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นผู้ใดมีพยานผืนนี้ นะครับก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีอำนาจบารมีวาสนาเสน่ห์เมตตามหานิยมครบถ้วนบริบูรณ์ดังองค์พญานาค นะครับพญานาคนะครับเมตตา ครับท่านเทวดาบันดาลทรัพย์ สิงห์นะปกปักคุ้มครองรักษา นะครับ นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานแน่นอนนะครับลองหาพบมานะครับอาราธนาดูนะครับกราบไหว้ดูพบติดตัวจะได้ เจริญรุ่งเรืองนะครับผม ครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับผมสวัสดีครับ